สวัสดีครับ เรามาชมบารมีหลวงพ่อรวย ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากดีกว่าครับ เพราะว่าบารมีของหลวงพ่อรวยเนี่ยยังไปได้อีกไกลนะครับ ได้นะครับ อย่างเหรียญที่หายากก็นี่ไงครับ ใช่ไหม ต่อเก้ารอบ ซึ่งแบ่งออกมาไปอย่างละสิบเหรียญเท่านั้นเองครับเนี่ย ทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์ ต่อเก้ารอบ อย่างเงี้ย อ่าแหนไหมทองแดง หน้ากากเงินขอบทองทิพย์ต่อเก้ารอบเหมือนกันครับ อย่างเงี้ย เหมือนกันต่อเก้ารอบ มีเพียงแค่สิบเหรียญเท่านั้นเองนะครับ เนี่ย อ่า แต่แบบนี้ เนื้อตะกั่ว หน้ากากทองทิพย์ นะครับ เป็นเลขหนึ่งหกแปดอันนี้ผมว่า เก็บไว้อยู่เพราะว่าผมได้ให้ท่าน จานมือให้ครับ ของหลวงพ่อรวยนะครับ เนี่ย ตอนนั้นท่านยังแข็งแรงท่านก็ยังจานได้อยู่นะครับ เนี่ย อันนี้เลขหนึ่งร้อยแปด ท่านก็จานมือให้ ผมมีอยู่สามเหรียญท่านจานมือให้หมดสามเหรียญนะครับ อ่า รุ่นรวยวัฒนมงคลนะครับ อย่างไรเหรียญน่ะที่ว่ามีแค่ เนี่ย ทองแดงมันปู มีเพียงแค่สิบเหรียญครับ ต่อเก้ารอบ นะครับ เราเป็นศิษย์เราก็เผยแผ่บารมีของท่านไปครับ เพราะว่าบางคนก็บอกว่า อ่า ไม่ได้เล่นหลวงพ่อรวยก็ไม่เป็นไรครับ ใครจะเล่นไม่เล่นนะตรงนี้ผมไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่า เราเป็นศิษย์เราก็ทำการเผยแผ่ให้บารมีของท่านเดินไปข้างหน้า นะครับ คือศิษย์ทุกคนก็ควรที่จะเผยแผ่ หรือช่วยกันผลักดันหลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุธซึ่งเป็นวัดที่บ้านเรานั่นเองครับ อย่างเงี้ย นะครับ เนี่ย เป็นเหรียญรองพิมพ์ นะครับ มีแค่สามเหรียญ นะครับ สามเหรียญเนี่ยใครมีเก็บก็ถือว่าดีแล้วครับ ขึ้นชื่อว่าเหรียญรองพิมพ์เนี่ย หายาก อย่างเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ชุดแจกในชุดทองคำเลขสอง ถ้าจำไม่ผิดไอ้กรุงให้มาครับเนี่ย นะครับ ส่วนมากใครให้อะไรมาผมก็จะเก็บหมดแหละ นะครับ แต่ว่า เราเก็บไว้เผยแผ่บารมีของท่านนะครับ ทำคุณประโยชน์ให้ท่านดีกว่า หลวงพ่อรวยเราศรัทธาท่าน ด้วยใจครับ ไม่ได้ศรัทธาด้วยว่า เราจะต้องหาเงินกับท่านเท่านั้นนะครับ เราศรัทธาท่านด้วยใจเผยแผ่บารมีของท่านไปเรื่อยๆ นะครับ ผมก็ไม่ไปไหนครับ ผมบอกแล้วไงว่าผม เล่นและผมก็สะสมหลวงพ่อรวยของผมตลอดไปครับ ครับ สวัสดีครับ